สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่แจ้ดนุพลแก้วกาญจน์นะครับก้าวถือโอกาสนี้มาสวัสดีกับแฟนๆในรายการmajungในช่วงของ Yes I'm Back ครับ
รัก คือการค้นพบ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ พลิกผันนะครับเพราะไม่ได้ตั้งอกตั้งใจที่จะมาเป็น ศิลปินนักร้องอาชีพมาก่อนนะเพียงแต่ว่าอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ ตัวเองมีความรู้สึกว่าทำไปตามธรรมชาติแล้วทำได้ดีที่สุดเท่าที่เคย ทำมาหรือว่าเท่าที่จะทำได้นะครับ
หากเกิดกับใคร สุขทุกข์ใด
ก็คือการที่ ให้ความจริงใจกับแฟนๆเพลงมากที่สุด ทั้งในเรื่องของผลงานในเรื่องของการ ดำรงชีวิตในเรื่องของ รอยยิ้มหรือว่าพูดคุยกับแฟนๆเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็เหมือนเดิมครับไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปยังไงพี่แจ้ก็ยังคง เหมือนเดิมเหมือนเคยที่แฟนๆเคยชินครับ
รักยิ่งใหญ่ โปรดจงเชื่อใจ
ช่วงระยะเวลาที่พี่แจ้ทำงานเพลงนะครับมามากกว่า30 ปีแน่นอนที่สุดนะฮะ ลีลาหรือว่าบทเพลงต่างๆนะก็จะมีหลายรูปแบบหลายมุมมองบทเพลงทุกเพลงที่ผมพยายามที่จะเขียนขึ้นมาให้กับแฟนๆเพลงจะพยายามไม่ให้ซ้ำกันเลยในเรื่องของเนื้อหาสาระนะครับ
ฉัน เมื่อมาพบเธอ ได้มาพบเจอ ความรักคงมั่น โปรดจงเชื่อกัน และอย่าให้ฝันของฉันต้องมาลาย